คนครับ
อืม พร้อมครับ
<laughs> พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ อ่ะพร้อมแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานในวันนี้
โอ้โห คืองานงานแบบงานใหญ่มาก
งานใหญ่มากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ทางสยามพารากอนได้แบบเชิญพวกเราเนาะแบบมาร่วมงานตรุษจีนนี้แล้วก็เดี๋ยว
จริงแบบ ใช่ แล้วถือว่าปีนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบแปดด้วย
อ่าใช่
คือแบบเป็นเกียรติมาก เป็นเกียรติมากใช่
เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าโชว์เนาะแบบว่าล่อ่
ใช
ลูกแก้วมังกรเงินมังกรทองด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มังกรใช่ ครับผม
เป็นไงตื่นเต้นไหมเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนมีโชว์ด้วย
อุ๊ยตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้วคนแบบคนมาเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
อ่ะแล้วเสื้อผ้าในวันนี้หน่อย วันนี้
โอ้โห
คือเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะครับ
<laughs> อลังการมากไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อน
<laughs> คือ อลังการมากใช่ผมไม่เคยเลย ผมไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้มาก่อน
หล่อไหมครับ
หล่อค่ะ โอเค
อ่า
<laughs> หล่อไหมครับ หล่อค่ะ โอเค
เออ
อ่ะแล้วถามเรื่องผลงานเราหน่อย
ครับ
อี พี เมื่อวาน อี พี สิบเต็มไปด้วยความดราม่า
โอ้ใช่ใช่ดราม่า
ใช่
ก็เราเราก็เหลืออีกแค่สอง อี พี แล้วเร็วมาก
อืม
ก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะชอบนะครับซีนดราม่านะครับ
<laughs>
<laughs> คือดราม่าแบบหนักหนักมากหนักมากสนุกมาก
ใช่แล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยการที่แม่ทีเนี่ยโทรมา
อ่าใช่
ก็มันจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าหึหรือจะหวาน <laughs> หรือจะหวาน
ใช่หรือจะว่าหรือ จะยังไงก็รอติดตามนะครับอีพีสิบเอ็ดนะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ ใช่
แล้วเป็นไงบ้างเหมือนซีนเนี้ยถูกพูดถึงอย่างมากเลยว่าแบบเหมือนซีนดราม่า
อา
เออแฟนๆพูด่ถึงอย่างมากเลย
อืม
คือเหมือนแบบ คือจังไอในในในตอนที่ถ่ายอะครับตอนที่ถ่ายทำใน คือแบบเหมือนเป็นการ improvise ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันเป็นการที่แบบส่งส่งอารมณ์กันไปมาอะไรเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเล่นเล่นไปเรื่อยอ่ะพี่เฟชก็ส่งอารมณ์แบบดีมาก ก็เลยแบบเออเอาเอามือแบบป้าติ๋มมาตบหน้าตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ยคือแบบก็คนเป็นแม่อะก็คือแบบ
ใช่
ตีตีลูกตัวเองก็คือแบบทนทนไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบเหมือนเหมือนตัดตัดไปเลยอะไรเงี้ยใช่
อืม โหวันนั้นคุณแบบสุดยอดมากเพราะว่าผมเองก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กับพี่แชมป์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการเล่นตรงข้างหน้าเรามันแบบเขาส่งอารมณ์กันรุนแรงมากเลยอ่ะแล้วเราแบบเราสะเทือนใจอ่ะมันเป็นแบบซีนครอบครัวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออน้ำตาไหลเลย
เออ อืม
สงสาร
<laughs>
แต่ว่าเก่งมากครับ
ผมครับ คุณก็เก่งเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวจะมีดู อี พีสุดท้าย
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ก็ อี พี สิบเอ่อ อี พี สิบสองนะครับวันที่สามกุมภานะครับก็มาเจอกับพวกเราได้นะครับเป็นการแบบดูดูพร้อมกันกับทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่ที่สยามพารากอนนะครับผม
ครับผมสยามภาวลัยนะครับผม
ครับผมก็สามารถจองเอ่อ ticket นะครับได้ทาง
ใช่
Ticket Melon นะครับผม
ครับ
เริ่มพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ใช่
ใช่
ใช่พรุ่งนี้
เอ่อตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปครับผม
ใช่
ให้กำลังใจหน่อยเพราะว่ามันจะต้องเป็นศึกใหญ่แน่
อ่าโหก็สู้ๆนะครับขอให้ได้มาดูด้วยกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่แบบใช่
ขอให้กดบัตรได้นะครับ
สู้ๆครับผม <laughs>
แล้วก็มาพูดถึงงานเพลงหน่อย
อ่างานเพลงใช่ไหมครับ
อืม
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะ Fly นะครับผมก็ คือกระแสตอบรับดีมากคือแบบคือผมไม่เคยเลยที่แบบขึ้นแบบ trending on music อะไรเงี้ยผมผมไม่เคยเลย แต่ Fly เนี่ยคือผมปล่อยไปสักประมาณ สาม วันอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นที่ สิบสาม สิบสาม trending on music อะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
appreciate มากภูมิใจมากครับผมผมทุกคนมากครับใช่
แล้วก็เหมือนไปติด top ไปให้มีโหวตของ T-Pop ด้วย
อ่าใช่ใช่ก็ Fly ตอนนี้ก็เข้า T-Pop เรียบร้อยนะก็ฝาก ฝากไปโหวตด้วยนะ <laughs> ฝากนะครับ
แล้วก็แบบเพลงต่อไปจะลองชวนบอมมา
คุณสนใจไหมล่ะคุณสนใจไหมล่ะ
<laughs>
แต่จริงๆคนนี้คนนี้เขาสนใจด้านร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ
เพิ่งเริ่ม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 ฝึกครับ
<laughs> ใช่ใช่
จะชวนเขามีโอกาสได้แบบเพลงไหม
มีโอกาสมีโอกาสแน่นอนมีโอกาสแน่นอนครับใช่มีโอกาสแน่นอน
ค่าตัวแพงหรือเปล่าเราอ่ะ
ค่าตัวแพงหรือเปล่า
เดี๋ยวติดต่อผู้จัดการผมได้ครับ
โอเคได้ <laughs> ได้
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างต้าแบบปล่อยเพลงมาเยอะอะมันจะมีโอกาสได้แบบเปิดตัวเป็นอัลบั้ม
ครับ เปิดตัวเป็นอัลบั้มไหมเหรอ
อืม
คือเอาจริงอ่ะผมผมเคยวางแผนไว้ว่าเออแบบจะทำอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ผมแบบมามาคิดดูอีกทีแบบผมว่าแบบเว้นเว้นช่วงไว้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมมีเพลงแบบที่ยังไม่ได้ปล่อยประมาณแบบสิบเพลงเลยคือเยอะมากคือเยอะเยอะมากจริงใช่แต่แต่แบบผมก็คิดไปคิดมาก็แบบเอ้ยปล่อยปล่อยเป็นซิงเกิลซิงเกิลไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยใช่แต่ในอนาคตมีแน่นอนครับ
<laughs> เป็นอัลบั้มได้เลยนะ
แล้วแผนสำหรับเพลงต่อไปได้วางวาง
เพลงต่อไปใช่ไหมคือคือตอนเนี้ยคือมันมันเป็นเพลงที่แบบผมทำเสร็จแล้วแล้วแบบดองไว้อะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ผมก็จะทยอยปล่อยทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เพลงผมที่ทำมาแล้วก็จะเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่ แต่แต่ก็มีแบบเพลงรักก็มีอะไรเงี้ยใช่ครับมีเพลงแบบ ไม่บอกดีกว่า <laughs> โอเค
เดี๋ยวเราจะมีโชว์ด้วยที่
ครับ
ใช่ใช่
ร้านเสือ
อ่าใช่ครับก็วันที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้นะครับที่เสือเอกมัยนะครับเป็นทัวร์เป็นทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับผมใช่
ใช่
แล้วจะบอมจะไปให้กำลังใจเขาหรือเปล่า
<laughs> ว่างไหมคุณว่างไห็ม
<laughs> ก เดี๋ยวรอดูนะครับผม
<laughs>
ถ้าไปนี่ชวนขึ้นเวทีไหม
เชิญขึ้นเวทีเลยเชิญขึ้นเลย
อืม <laughs> ไปเรื่อย
<laughs> ครับ
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวบอมบอม TikTok
TikTok เหรอ อ๋อผมก็ <laughs> มี TikTok ครับผมแต่ผมก็
อืมใช่
มัวๆซั่วๆไปก่อนตอนนี้อะไรเงี้ยก็ลงคลิปกินคลิปนู่นคลิปนี่อะไรเงี้ย
ใช่เป็นคอนเทนต์กินใช่ไหมเออ
คอนเทนต์กินไปครับผมใช่คนก็แบบชอบชอบเห็นเรากินอะไรเงี้ยแล้วก็ในซีรีส์ผมก็มีฉากที่แบบกินอร่อยอร่อยเยอะ <laughs> ใช่
ทุกอีพี ทุก อีพี
แล้วแบบติดใจไหมแบบพอเริ่มเออพอเราเริ่มเปิดมาแล้วแบบเออแฟนๆชอบแบบติดใจในการ
เล่น TikTok อ่ะ
เออ
ก็ก็สนุกดีครับผมสนุกดีแล้วก็แบบมันมันรวดเร็วกว่าแบบแพลตฟอร์มอื่นเยอะมากเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าก็ก็สนุกดีครับผมแบบได้ลองแบบถ่ายคลิปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุก
นี่ไงปรึกษา
โอ้โห
นี่เขาเป็นดาว
ผมลงอะไรไม่รู้แต่ละอย่าง
<laughs>
แล้วแบบพอเราแบบเหมือนจะมีโอกาสได้แบบทำ vlog จริงจังไหมอะสำหรับบอม
ก็คิดไว้ครับผมคิดไว้แบบอยากจะทำแบบเป็น vlog ยาวขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยใช่ก็ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม
ได้วางวางไว้ยังแง้มๆไว้ฟังหน่อยสิว่าแบบ
<laughs> มีมีมีก็มีคิดถึงเรื่องพวก YouTube อะไรอย่างงี้บ้างครับผมใช่ก็จะเป็นแบบ vlog ที่แบบยาวขึ้นเพราะว่า TikTok ผมแบบเป็นคลิปสั้นๆอะไรประมาณ
อืม
อ่ะแล้วสำหรับแผนในอนาคตเราเราจะมีผลงานอะไรอีกออกมาอีกบ้าง
ผลงานเหรอครับ
อืม
ก็ส่วนของผมก็ปล่อยเพลงเรื่อยๆนะครับ ใช่ก็ <laughs> ฝากติดตามได้ใน YouTube นะครับชาชิวานะครับผม
ครับของผมก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อนละกันใช่ยังพูดไม่ได้
โอ้ my god <laughs>
แล้วก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนเนี่ยอวยพรหน่อยอวยพรแฟนๆหน่อย
อืม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีวันตรุษจีนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับร่ำร่ำรวยๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ครับ ใช่ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตนะครับไปไหนทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะคะเดี๋ยว insert หน่อยนะคะ
ครับผม
โบกไม้โบกมือนะคะวิดีโอค่ะอ่ะเดี๋ยวกล้องนี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะภาพนิ่งกล้องนู้นนะจ๊ะพี่เสื้อขาวลูก